ນີ້ຄືການຂາຍສຳປະທານເນາະ ໃຫ້ຕ່າງຊາດຂາຍທີ່ດິນ ດິນດອນຕອນຫຍ້າ ຂາຍມາຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງແລ້ວ. ບໍ່ຄຳເຊໂປນນີ້ຂາຍມາຫຼາຍສິບປີແລ້ວ ຊຸມື້ນີ້ກໍຍັງຂາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າປະເທດລາວກໍຍັງຈົນ. ລ່າສຸດຂາຍອີກແລ້ວເນາະ ຂາຍໃຫ້ນາຍທຶນຈີນອີກແລ້ວ ສຳປະທານນີ້ ທີ່ດິນເນາະ. ເພຈມະນຸດໄຊຍະໄດ້ເອົາມາໂພສຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທຳມະດາ ຖ້າທຽບຄືສ່ຳກັບສະໜາມບິນວັດໄຕສອງເທົ່າ. ທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນຕີເນາະ ສອນໄຊ ສີພັນດອນເນຍ ຊິເບິດວາລະການດຳລົງຕຳແໜ່ງໃນປີໜ້າເນາະ ຫຼືວ່າປີ 2026 ອີກບໍ່ພໍເທົ່າໃດເດືອນກໍເບິດແລ້ວ ແລ້ວກໍລອຍນວນພ້ອມນະ. ດັ່ງນັ້ນ ມື້ນີ້ຊິໃຫ້ນັກສືບອອນລາຍ ຜູ້ຮູ້ເນາະ ຜູ້ທີ່ຊ່ຽວຊານມາເວົ້າສູ່ຟັງວ່າ ເກີດຫຍັງຂຶ້ນ ແລະກໍຊິເປັນແນວໃດເນາະ ຍ້ອນຫຍັງລາວຈັ່ງເປັນແບບນີ້ ຊ້ຳແລ້ວຊ້ຳອີກຕະຫຼອດໄລຍະ 50 ປີ. ຊິເປັນຈັ່ງໃດ ໄປເບິ່ງກັນ.
ก่อนที่จะมารู้ถึงเหตุผลว่าทำไมประเทศลาวถึงมีการขายสัมปทานแบบไม่มีขีดจำกัด ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านจะพูดว่าขายทิ้งขายขว้าง โดยไม่ศึกษาผลได้ผลเสีย ระยะสั้น ระยะยาว จะเป็นอย่างไรนั้น ดิฉันจะพาทุกท่านไปดูบทความเพจมนุษยาลาวได้โพสต์เอาไว้ก่อนหน้ามีดังนี้ ในช่วงที่ผ่านมา รัฐบาลลาวได้ออกใบมอบสิทธิ์ให้กับบริษัทเอกชน โดยเฉพาะบริษัทต่างชาติ เพื่อเข้ามาดำเนินการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่หลายแห่งในประเทศ แต่ในรายละเอียด ขั้นตอนการตัดสินใจ และผลประโยชน์ที่ประชาชนหรือประเทศชาติจะได้รับ กลับปรากฏต่อสาธารณะน้อยมาก ข่าวสารถูกปิดเงียบ เช่นเดียวกับผู้คนในพื้นที่และชุมชนที่ได้รับข้อมูลหลังจากทุกอย่างถูกกำหนดหรือเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์เช่นนี้กลายเป็น New Normal ของการบริหารจัดการทรัพยากรของลาว ตัวอย่างที่เห็นได้ล่าสุดมีดังนี้ 1. โครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษหลวงพระบาง 7,400 เฮกตาร์ รัฐบาลได้อนุมัติที่ดินขนาดใหญ่ให้บริษัทรูโย เวนเจอร์ แคปิตอล ของจีน เพื่อพัฒนาเขตเศรษฐกิจใหม่ในหลวงพระบาง ที่ดินเหล่านี้เป็นพื้นที่ทำมาหากินและที่อยู่อาศัยของชาวบ้านหลายกลุ่ม แต่กระบวนการหรือขั้นตอนการตัดสินใจกลับได้ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม เสียงของชุมชนไม่มีน้ำหนัก และยังไม่มีข้อมูลสาธารณะที่เกี่ยวกับความโปร่งใสของบริษัทและสัญญาโครงการ 2. โครงการขุดแร่หายากแขวงหัวพัน เหมืองแร่หายากแขวงหัวพัน เป็นการร่วมมือระหว่างรัฐบาลลาวกับทุนจีน มีการใช้สารเคมีในขั้นตอนการขุดและสกัดแร่ธาตุ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมามีหลายโครงการขุดเหมืองในลาวที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน เช่น น้ำเน่าเสีย ปัญหาสุขภาพ และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ มันจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ต้องตั้งคำถามว่า รัฐบาลรวมถึงบริษัทที่เกี่ยวข้องมีมาตรการรับมือกับความเสี่ยงเหล่านี้เพียงพอแล้วหรือยัง และชุมชนในพื้นที่ได้รับข้อมูล ผลกระทบ และสิทธิของพวกเขาหรือยัง โครงการดังกล่าวสะท้อนถึงปัญหาเก่าๆ จะเห็นได้ว่าทำไมการมอบสิทธิ์ก้อนใหญ่ถึงมีการรวบรัด ในขณะที่ชาวบ้านไม่มีโอกาสได้มีส่วนร่วมหรือออกเสียงคัดค้าน จากประสบการณ์โครงการสัมปทานในอดีตและล่าสุด จะเห็นได้ว่าขาดความโปร่งใส มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และความขัดแย้งเรื่องที่ดิน โดยที่รัฐบาลลาวและบริษัทต่างชาติ ก็ไม่ออกมาแถลง หรือแสดงให้เห็นถึงมาตรการป้องกัน หรือการรับมือกับผลกระทบทั้งทางสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็ใช้วิธีปิดข่าวและให้คนลืมกันไปเอง 1. ทรัพยากรของชาติ ดิน น้ำ จะตกเป็นของใครในอนาคต 2. การกระทำแบบนี้มันเอื้อต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วหรือยัง 3. หากเสียงของประชาชนมันเบากว่าผลประโยชน์ของกลุ่มทุน ใครจะเป็นผู้ปกป้องสิทธิให้ชาวบ้านธรรมดา หรือจะปล่อยให้เสียงของคนที่มีโอกาสน้อยถูกมองข้ามต่อไป สุดท้ายแล้วเราจะปกป้องสิทธิและทรัพยากรของประเทศไว้ให้ลูกหลานได้ไหมล่ะ หรือจะยอมให้อำนาจการตัดสินใจทั้งหมดตกไปอยู่ในมือกลุ่มทุนต่างชาติแบบไม่มีการโต้แย้ง ถึงเวลาแล้วที่สังคมลาวจะลุกขึ้นตั้งคำถาม และใส่ใจการบริหารทรัพยากรของชาติ และรัฐบาลต้องนำผลประโยชน์สูงสุดกลับมาให้ประชาชนมากกว่าที่จะเอาผลประโยชน์ไปไว้เพียงกลุ่มเดียว นี่คือบทความจากเพจมนุษยาลาวได้โพสต์เอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อไปดิฉันจะพาย้อนกลับมาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นทำไมการขายสัมปทานในประเทศลาวถึงไม่มีขีดจำกัด ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านที่มีการพูดว่าขายทิ้งขายขว้าง โดยไม่ศึกษาผลกระทบ ผลได้ผลเสีย ระยะสั้นหรือยาว และประชาชนนั้นจะได้ผลประโยชน์หรือไม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ประชาชนลาวจะเสียอธิปไตยทางด้านเศรษฐกิจหรือเปล่า และต้นเหตุของมันจริง ๆ คืออะไร เรื่องนี้ชาวลาวต้องยอมรับตรงๆเลยนะคะว่า เพราะระบบการเมืองภายในประเทศลาวนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นระบบพรรคการเมืองเดียว ที่พรรคประชาชนปฏิวัติลาว เป็นพรรคเดียวที่มีอำนาจปกครองประเทศ หลายคนอาจจะสงสัยว่าระบบนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขปัญหาที่สำคัญ อย่างคอร์รัปชัน ความเสมอภาคในสังคม และความแตกต่างระหว่างชนชั้นปกครองกับชนชั้นทั่วไป ประเด็นแรกเลยค่ะ คือเรื่องคอร์รัปชัน ในระบบที่ไม่มีพรรคฝ่ายค้าน และไม่มีการตรวจสอบอำนาจอย่างจริงจัง การทุจริตคอร์รัปชันจึงมักจะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยากมาก เพราะเมื่อไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ไม่มีการถ่วงดุลอำนาจ ผู้มีอำนาจก็อาจใช้ช่องว่างนี้ในการทุจริตโดยไม่ถูกลงโทษ หรือถูกตรวจสอบอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลเสียต่อทั้งเศรษฐกิจ และความไว้วางใจของประชาชนต่อรัฐบาล ประเด็นที่ 2 ค่ะ คือเรื่องความเสมอภาคตามความคิด ในประเทศที่มีพรรคเดียวและไม่มีฝ่ายค้าน เสียงของคนที่มีความคิดเห็นแตกต่าง หรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลมักจะถูกปิดกั้นทำให้ประชาชนบางกลุ่มไม่มีโอกาสได้แสดงออก หรือมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างแท้จริง ซึ่งขัดกับหลักประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนพื้นฐาน ความเสมอภาคในเรื่องความคิดจึงเป็นเรื่องที่ถูกละเลย และทำให้ความหลากหลายของสังคมไม่ถูกสะท้อนในระบบการเมือง และสุดท้ายค่ะ ประเด็นที่ 3 คือเรื่องชนชั้นปกครองกับชนชั้นทั่วไป ระบบพรรคการเมืองเดี่ยวทำให้ชนชั้นปกครองมีกำลังและอำนาจที่สูงมาก ในขณะที่ชนชั้นทั่วไปไม่มีเครื่องมือหรือกลไกที่ชัดเจนในเรียกร้องสิทธิ หรือเปลี่ยนแปลงสถานะของตนเอง ความไม่เท่าเทียมในสังคมจึงมีแนวโน้มที่จะคงอยู่ และส่งผลให้เกิดช่องว่างระหว่างกลุ่มชนชั้นปกครองกับประชาชนทั่วไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการแก้ไข อาจนำไปสู่ความไม่สงบ หรือความขัดแย้งในอนาคต สรุปค่ะ ระบบพรรคการเมืองเดี่ยวแบบลาวมีข้อดีในเรื่องความมั่นคงของรัฐบาลเอง และความรวดเร็วในการบริหารงาน แต่ผลจะออกมาอย่างไรนั้นไม่รับประกันนะคะ และยังมีข้อจำกัดสำคัญที่ไม่สามารถแก้ไขได้จริง ๆ คือ ปัญหาคอร์รัปชันที่ขาดการตรวจสอบ ความขาดแคลนความเสมอภาคในการแสดงความคิดเห็น ความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นปกครองและชนชั้นทั่วไป ปัญหาทั้ง 3 ข้อนี้ ดิฉันเชื่อว่ายังมีคนลาวบางคน หรืออาจหลายคนที่ไม่อยากยอมรับ และต้องใช้คำว่าไม่อยากจะยอมรับ เพราะคนลาวยังมีคำถามในใจว่า ประเทศลาวก็มีการปกครองเหมือนกับจีนและเวียดนามทำไมเขาถึงเจริญ ดิฉันขอตอบแบบสั้นๆเลยนะคะว่า แล้วจริงๆ แล้วลาวเจริญหรือยังคะ เพราะว่าลาวกับเวียดนามได้รับเอกราชพร้อมกัน ก่อตั้งประเทศพร้อมกันทำไมผลลัพธ์ถึงต่างกันล่ะคะ ดิฉันจะขอพูดต่ออีกนิดนะคะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องวินัย นิสัยใจคอ และวัฒนธรรมภายในประเทศค่ะ จริงอยู่ค่ะว่าประเทศจีนและเวียดนามมีระบบการปกครองแบบเดียวกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันมากเลยก็คือ วัฒนธรรมและนิสัยใจคอของประชาชนในแต่ละประเทศค่ะสำหรับคนลาว เรามักจะไม่ค่อยเคารพกฎระเบียบในสังคมโดยรวมเท่าไหร่ ไม่ว่าจะมีกฎเหล็กหรือกฎข้อบังคับอย่างไร ผู้ที่มีอำนาจบางครั้งก็ยังละเมิดกฎเสียเอง และไม่ถูกลงโทษค่ะ อีกทั้งนิสัยใจคอของเวียดนามและจีนมีความยืดหยุ่น สามารถเข้ากับสังคมภายนอกได้ ไม่เหมือนนิสัยใจคอของระดับการนำในลาว พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีการพลิกแพลงให้เข้ากับสถานการณ์โลกปัจจุบัน จึงไม่สามารถทำให้ตัวเองนั้นหลุดพ้นจากวงจร หรือกับดักที่ตัวเองนั้นสร้างไว้ให้ตัวเองติดเอง พูดง่ายๆก็คือขว้างงูไม่พ้นคอนั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าแล้วเราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรดีคะ วิธีจัดการไม่ยากเลยค่ะ นั่นก็คือลาวต้องมีพรรคฝ่ายค้าน ดิฉันพูดคำนี้แล้วแน่นอนคนลาวบางกลุ่มนั้นปรี๊แตกก่อน และไม่คิดจะฟังต่อนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ความจริงก็ยังอยู่กับสังคมแล้วเหมือนเดิม ถูกไหมคะ เพราะพรรคฝ่ายค้านจะช่วยสร้างระบบตรวจสอบและสมดุลอำนาจ ซึ่งจะเหมาะสมกับนิสัยใจคอและวัฒนธรรมของคนลาวมากกว่า เพราะดิฉันได้พูดไปแล้วว่า คนลาวไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบสังคม โดยเฉพาะฝ่ายบริหารชาติบ้านเมืองนั้นที่ละเมิดเยอะที่สุด อยากให้ทุกคนลองดูง่ายๆค่ะ ประเทศไทยมีนิสัยใจคอและวัฒนธรรมที่คล้ายกับลาวมาก ใช่ไหมคะ ประเทศไทยมีพรรคฝ่ายค้าน และระบบการเมืองที่หลากหลาย มีการคานอำนาจ กฎกติกาที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือ กฎจากพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่ง ใช้เป็นเครื่องมือ มันจึงมีประสิทธิภาพไงคะพรรคกฎจากพรรคเดียวฝ่ายเดียวมันจะมีประสิทธิภาพอะไร ถูกไหมคะ นั่นจึงทำให้สังคมไทยมีการพัฒนาและแก้ไขปัญหาบางอย่างได้ดีขึ้น ดังนั้นถ้าจะเอามาเปรียบเทียบระหว่างลาวกับจีน เวียดนาม มันเทียบไม่ได้ค่ะ ถึงจะระบบการปกครองเหมือนกัน แต่วัฒนธรรมนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน จะทำให้ออกมาได้เหมือนจีนกับเวียดนามได้อย่างไรคะ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ระบบนี้มีความเสี่ยงในระยะยาวนั่นเองค่ะ หากทุกท่านไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດນັກສືບອອນລາຍເວົ້າມີຄວາມຈິງບໍ່? ທັງເບິດຄວາມຈິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຜູ້ທີ່ຮູ້ເລິກເນາະ ຮູ້ດີກວ່າແອດມິນ ຮູ້ດີກວ່າຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນໃນຊາດອີກ. ຄົນລາວນີ້ຮູ້ເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງແຫຼະ ຮູ້ເລື່ອງສະຫະລັດ ຮູ້ເລື່ອງໄທ ຮູ້ເລື່ອງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ເຫັນນັກວິເຄາະອອກມາວິເຄາະເລື່ອງອິດສະຣາເອວ ວິເຄາະເລື່ອງຢູເຄຣນ ນັ້ນນັ້ນນີ້ ແຕ່ວ່າເລື່ອງຂອງຕົວເອງບໍ່ຮູ້ ຖະໜົນຫົນທາງເປັນຈັ່ງໃດບໍ່ຮູ້. ເພາະສະນັ້ນແລ້ວ ຄັນບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ໃຫ້ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ຫຼືແຊໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າມາຮັບຮູ້ນຳແດ່ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ປະເທດຊາດເປັນແນວໃດແດ່ ໃຫ້ເຂົາມາຮູ້ນຳແດ່. ເຫັນແຕ່ເຂົາຮູ້ແຕ່ເລື່ອງຣັດເຊຍ ຮູ້ແຕ່ເລື່ອງຢູເຄຣນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງພາຍໃນ ຖະໜົນຫົນທາງເປັນຈັ່ງໃດຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ. ຂີ່ລົດໄປຈົນແບບຊິຕົກຂຸມຫັ້ນນະ ເວົ້າງ່າຍໆ ຂຸມຊິກືນກິນ ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ຮູ້ອີກ. ໂອ້ ແອດມິນນີ້ກໍເມື່ອຍນຳເນາະ ກັບຄົນລາວເຮົາ. ໂອເຄ ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນສຳລັບ FC ທຸກທ່ານທີ່ໃຫ້ກຽດມາຕິດຕາມຟັງຮັບຊົມ ຫຼືກົດໄລ ກົດ Subscribe ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ EP ຕໍ່ໄປ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີ ບາຍ.